4ประตู หัวกระสุน ลูกค้าเอามาเทิร์นฟอร์จูเนอร์เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียว ลูกค้าออกมาจากป้ายแดง นะลูกค้าเอามาเทิร์น New Fortuner สีดำ นะวันนี้จะเปิดราคาให้ผ่อนเบาๆเพียงแค่เดือนละ 7,000 ตลอดสัญญา แล้วบอกเลยว่ารถสภาพโคตรกริบไปดูกัน
อือหือ
นะไปเบิ้งกับไอเสียงมาเลย นะสวัสดีพี่น้อง FC สุภูทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เสียงผมเด้อนะตัวนี้เป็น All New D-Max ครับ เครื่อง 2005 Highlander ตัวหัวกระสุนยกสูง รถปี 2014 นะเป็นตัว Highlander และตัว Z คือตัวท็อป
ครับ
นะตัวนี้โฉมเก่ามันจะมีตัว L กับตัว Z มันบ่มี LDA บ่มีตัว Z P Z P เด้อโฉมเก่ามันจะมี
อืม
L กับ Z ซื้อ
อืม
นะดูดิ เกียร์ 5 สปีด เพราะตัวนี้มันเครื่อง 2005สตาร์ทชึ่งเดี๋ยวติดครับ เจ้าของดูแลรักษาดีกล้องนุ่งกล้องหน้ากล้องหลังมีพบ
อืม
นะเอาดูเลขไมล์เลขไมล์140,000 โล นะผ่อนโคตรถูกเลย 7,000 ตลอดสัญญา
โอ้โห
และที่สำคัญให้ฟรีดาวน์ ราคาอยู่ที่ 425,000 บาท นะ 425,000 บาท ผ่อนเดือนละ 7,000 นะ84 งวด นะเป็นตัว Z DDI VGS Turbo
โอ้โห
นะเครื่องเสียงเงียบมาก แต่ว่าอาจจะเสียงดังสายพานเล็กน้อย
ครับ
นะสายพานเสียงดังเพราะว่ารถจอดเป็นอาทิตย์แบบไม่ได้สตาร์ทมันก็จะมีเสียงสายพาน
อืม
นะยางใหม่กริบครับแม็กไม่มีริ้วรอย เบิ่งเลยโคตรหนาไส้ เดิมเบิดครับ เจ้าของอยู่ตาพญาสระแก้วบ้านเรานี่เองจ้ะ นะ เดิมๆเลย นะรุ่นนี้เขาจะเรียกว่าหัวกระสุน หัวกระสุน 4 ประตู เป็น Daylight LED นะไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ ด้านล่างจะไม่มีตัดหมอกจะเป็นไฟ Daylight LED ซึ่งสว่างกว่าตัดหมอกอีก นะสว่างทั้งกลางวันกลางคืน
โอ้ ทะเบียนงามงาม
และที่สำคัญค่างวดแค่ 7,000 คุ้มไม่คุ้ม
คุ้มจัด
เครื่อง 2,500 นี่ดังสายพาน นะแต่ว่าเครื่องโคตรนิ่ม
อืม
2,500 DDI VGS Turbo แผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยดูดิ
ครับผม
คือสภาพแบบกริบมาก หายากนะ สภาพนี้ นะหายากมากที่แบบว่ารถบ้านน็อตไม่ขยับ แล้วเครื่องแบบเดิมกริบ แล้วไม่เยอะนะ แค่แสนกว่าโล140,000เอง นะย้ำ 425,000 บาท ผ่อนเดือนละ 7,000 ตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว ไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ เป็นกำลังใจให้ไอ้เสมและกับทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด
โคตรสุด
โคตรสุด ไอ้เสมของแท้ ไอ้เสมคนจริง ไอ้เสมจัดให้ ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว